Three Identical Strangers เนี่ย มันเป็นเรื่องของ สารคดีที่ว่าด้วยแฝด3คนน่ะ
อืม
มันเป็นความมหัศจรรย์ในยุคที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตอ่ะ แล้วเหมือนคนคนหนึ่งเขาไปพบว่าตัวเองอ่ะมีแฝด
อืม
ที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเพราะเขาเคยไปตอนเด็กๆเขาถูก จับแยกกันน่ะเพราะเป็นเด็กเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ เป็น ไปอยู่ในออฟังอ่ะไอ้ที่ว่ารับเลี้ยงเด็กกำพร้า
รับเลี้ยงเด็กกำพร้า
ใช่แล้ว3คนเนี้ยถูกแยกกัน และ
อืม
ในยุคนั้นน่ะที่ตอนเป็นวัยรุ่นแล้วเหมือนกับว่านักข่าวก็ไปทำข่าวด้วย
อืม
แล้ว3คนนี้เหมือนเป็นดาราเลยเหมือนเป็นโหนี่คือความมหัศจรรย์ของพี่น้องคู่แฝดที่พลัดพรากจากกันไปอะไรเงี้ย
อ๋อเออเออ
ไปออกรายการทีวีไปแบบ เป็นดาราแบบประมาณเฮ้ยนี่ไง3คนนี้ถึงแม้จะไม่เคยเจอกันมาก่อนก็ยังมีท่าทางที่เหมือนกันชอบผู้หญิงเหมือนกันมีบุคลิกเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม เฮ้ยผมถามหน่อยนะคือถ้าเป็นสมัยก่อนน่ะไอ้พวกอย่างเงี้ยมันต้องไปออกรายการ ไตรภพอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ๆถ้าเป็นในไทยก็แต่พบ
แล้วยุคเนี้ยมัน ต้องเป็นรายการอะไรวะ
โหยุคนี้ผมว่าบางทีมันก็เป็น ช่องพวกอมรินทร์อะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
จริงๆอ่ะ
คือไม่รู้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ลงพวกแบบ ฟีดข่าวออนไลน์ก่อน
เออ
มหัศจรรย์แบบอารมณ์แบบ Line Today อ่ะมหัศจรรย์แฝดสามไม่เคยเจออะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
อืม
แล้วความอันนี้ผมจะไม่ spoil เลยนะ
อืม
แต่จะพูดให้แบบอยากไปดูแล้วกันอะไรเงี้ยคือมันเป็น
อืม
สารคดีที่ทำดีตอนแรกผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้การที่แบบคือเราอยู่ในยุคที่มี social network อะ แล้วเรารู้สึกว่าไอ้เหตุการณ์แบบนี้มันก็ไม่น่าจะแปลกอะไรขนาดนั้นหรืออะไรเงี้ยทำไมเราจะต้องดูสารคดีที่ว่าด้วย
อืม
แฝดที่พลัดพรากจากกันไปมาเจอกันน่ะมันมหัศจรรย์ตรงไหนไง
อืม
แต่พอผ่านไปแค่20นาทีว่ามันเจอกันเขาเจอกันยังไงอะ หลังจากนั้นมันคือความ dark เว้ย เพราะว่า ปัญหาคือ พ่อแม่เขาอะไม่พอใจ
อืม
ที่3คนเนี้ย ทำไมถึงแยกจากกันเพราะว่าการที่เราจะไปรับเด็กจากบ้านเด็กกำพร้า ทางบ้านเด็กกำพร้าควรจะบอกไงว่า แฝดเนี่ย เอ๊ะเด็กคนเนี้ยเป็นแฝด3นะ แต่พ่อแม่ของ 3ครอบครัวเนี้ยไม่เคยรู้เลย
อืม <clears throat>
แล้วความน่าสนใจก็คือว่าอันนี้ spoil จุดที่ให้อยากไปดูต่อนะมัน spoil แค่ช่วงคือจะบอกว่าถ้าดูอันเนี้ยเราไม่รู้เรื่องย่อเลยมันอาจจะแบบงงๆนิดหน่อยแต่ว่าการที่ผม
อืม
spoil คือเพื่อยั่วอยากให้ไปดูอะ แล้วเหมือนพ่อแม่เขาก็ไปคุยกับบ้านเด็กกำพร้าเนี่ย
อืม
เขาบอกว่าตอนคุยเรียบร้อยอะ บ้านเด็กกำพร้าไอ้พ่อแม่แอบเห็นบ้านเด็กกำพร้าฉลองกันเว้ย
อืม
ที่ว่าเรื่องเนี้ย จบลงด้วยดีเพราะว่ามันมีความหลังบางอย่างที่บ้านเด็กกำพร้าเนี่ยไม่ยอมบอกความจริงต่อชาวโลกอะไรอย่างเงี้ย
อืมน่าสนใจมาก
อืม
แล้วกลายเป็นว่าหลังจากนั้นน่ะมันเป็นเรื่องของแบบความถูกต้องทางจริยธรรม เรื่องของความซึมเศร้าเรื่องของจิตใจเรื่องของการถูกพลัดพรากจากกันหลายๆอย่าง ที่โหเข้มข้นมากเลยอะ
อืม
เรารู้สึกว่า
เออ
เออมนุษย์มันน่ากลัวจริงๆว่ะ ในอะไรบางอย่าง
อืม
และยิ่ง พูดไป spoil ป่าวว่าแต่ผมว่าไม่เอาอ่ะไม่พูดดีกว่า
เออเนี่ยอยากดูแล้วอยากดูแล้ว
ไม่ควรอ่ะ
Three Identical Stranger ดูได้ทางไหนฮะ
ดูได้ใน Netflix ครับ
ถ้ารายการคุยหนัง